ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
สวัสดีครับผลงานค้างคาข้ามปีระหว่างปี 2565 ถึง 2566 ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ มีการก่อสร้างถนนและก็ ขุดคลอง ระบายน้ำตรงนี้นะครับจากถนนวิภาวดีรังสิตครับ2 ถึง 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นที่1นะครับจากนู่นนะครับจากดินแดงนะครับมาถึงโรงเรียนหอวัง ขั้นที่2ครับจากโรงเรียนหอวังมาถึงถนนวิภาวดีรังสิต 56 ครับการก่อสร้างนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2562 แล้วนะครับ 62 63 64 65 นะครับนู่นปีหน้านะครับ 66 ครับคลองนี้ครับเป็นที่เจนตาของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำด้านนู้นนะครับ จะขุด และก็จะทำเป็นถนนให้รถจักรยานวิ่งนะครับรถจักรยานปั่นไปนู่นแล้วระยะทาง 8 กิโลนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะขุดลอกคูคลองดึงดินออกมานะครับ แล้วก็ ทำคลองให้เป็นคลองระบายน้ำให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
เดินเลียบเลาะเรื่อยๆมาจาก โรงแรมรามาการ์เด้นผ่านมาถึงหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เลียบเลาะมาตั้งแต่ปี 2562 นะครับ 62 63 64 มาถึง ปรมาณูเพื่อสันติ ถนนเลียบคลองก็ยังไม่เสร็จเลยครับ แล้วจะไปไหนต่อล่ะ โน่นผ่านถึง ยาคูก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันครับ
และถนนเลียบคลองนี้นะครับที่จะทำเป็นทางรถจักรยานปั่นนะครับ เพื่อให้ลดภาวะโลกร้อนนะครับนี่นะครับถนนตรงนี้นะครับก็จะทำเป็นทางปั่นรถจักรยาน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ และนู่นถนนวิภาวดีรังสิตอยู่ที่นู่นนะครับ แต่สร้างยังไม่เสร็จทันทีนะครับ ต้องรออีกหน่อยแล้วครับไม่รู้จะข้ามไปปี 66 แล้วจะข้ามไปปี 67 หรือเปล่ายังไม่ทราบครับ
นี่นะครับ เห็นไหมครับแท่งๆอยู่เนี่ยฮะไม่ใช่จะต้นเห็นนะเป็นอะไรเดี๋ยวจะไปเฉลย ท้ายๆแล้วกันนะครับว่าคือเสาอะไรแท่งอะไรหัวกุดๆอย่างนี้และก็มีรั้วรอบขอบชิดด้วยอ้าวเรียบเลาะริมคลองมาเรื่อยๆนะครับนี่ปี 66 แล้วนะยังไม่แล้วเสร็จโชคดีนะครับมีเครื่องกันเสียงแผงกันเสียงไว้ด้วย มาถึงสหมณฑลก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันครับอ้าวสังเกตดีๆนะครับมีผ้าคลุมอยู่ด้วยมีลายคล้ายๆกับ ตะแกรงของลายของอิฐมอญนี่เห็นท่ออะไรนี่ไหมนี่แหละครับท่อระบายน้ำกรองเพื่อไม่ให้เศษขยะ ที่จะต้องผ่านเข้าไปยังกรุงเทพชั้นในกรองไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำท่วมว่างั้นเถอะแต่ปรากฏว่าย่านนี้กลายเป็นย่านที่น้ำท่วมมากที่สุดกำลังถูกกรองอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็น ที่หมักหมมไม่ให้เข้าไปข้างในนะครับการพื้นที่ข้างในครับตอนนี้อยู่บริเวณหน้า การบินไทยครับเรียบเลาะไปตลอดเลยนะครับ นู่นครับ ตลอดริมคลองครับ 7-8 กิโลครับจากนี้ครับและยังมีท่อระบายน้ำเชื่อมนะครับจากฝั่งตรงนู้นนะครับนู่นนะครับ เข้ามาอีกฝั่งทางนี้ของถนนวิภาวดีแล้วก็เห็น ทางดอนเมืองโทเวนะครับ นั่นแหละครับเป็นท่อลอดนะครับท่อลอดคลองนี้นะครับไปเชื่อมกับลำคลองที่อยู่เลียบกับตลาดอตก.เลยนะครับนั่นแหละครับน้ำจากตลาดอตก.ก็จะไหลมาทางนี้นี่คือฝาท่อนะครับฝาท่อของกทมที่ผมพูดถึงเมื่อช่วงที่ผ่านมาครับ
สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้น้ำท่วมขังริมถนนวิภาวดีรังสิตผมว่าอาจจะเป็นเพราะการก่อสร้างทางระบายน้ำนะครับเพราะว่ามีเศษหินเศษดินเศษวัสดุก่อสร้างไปอุดตันคลองริม ถนนวิภาวดีรังสิตครับก็เลยทำให้นี่แหละครับน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายได้อย่างคล่องตัวดูด้านนี้นะครับก็จะมีดินเต็มไปหมดเลยครับ ถึงไปดูฝั่งนู้นก็จะมีดินเต็มไปหมดเช่นกันฉะนั้นตลอดแนวคลองนี่ครับจากโรงแรมอพอลโลไปเนี่ยครับไปนู่นเลยครับวิภาวดี 44 ไปถึงที่นู่นนะครับก็จะเป็นทำให้น้ำไม่ระบายครับ
การสร้างสะพานลอยข้ามแยกนะครับเพื่อจากฝั่งทางนี้ไปฝั่งทางนู้นนะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ คลองระบายน้ำนี้เล็กแคบลงและเศษวัสดุก่อสร้างไม่ว่าเป็นแผ่นเหล็กหินปูนก็ไปกองถมก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้นี่แหละครับน้ำท่วมน้ำขังครับดูดิครับท่อระบายน้ำเล็กแคบเศษดินเศษอะไรก็ไปอุดตันนะครับและที่ผมเดินอยู่นี่นะครับนี่แหละครับคือโชคดีนะครับที่เขาทำสะพานให้เพื่อจะให้เป็นทางเข้าบ้านทางเข้าบริษัทสะพานแข็งแรงนะครับเป็นสะพานทอ อย่างดีนะครับคอนกรีตฮะลอดเหลี่ยมเลยฮะนี่คือจากการบินไทยครับ จากการบินไทยมาก็จะมองเห็นเนี่ยครับแท่งๆอยู่เนี่ยฮะแล้วก็จะเห็นอะไรรู้ไหมครับนี่เขื่อนเพื่อกั้นระหว่างทางที่ผมยืนอยู่ที่รั้วสีขาวๆนี่ฮะเป็นทางรถจักรยานส่วนที่เห็นเป็นดินกองอยู่นี่คือทางของน้ำครับและถ้าเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะมองเห็น ท่อเหลี่ยมเนี่ยครับเชื่อมระหว่างอาคารบ้านพักและก็บริษัทห้างร้านต่างๆที่อยู่ริมคลองครับเขาสร้างให้ฟรีครับไม่ต้องเสียเงินนะครับบางซอกก็ทรุดเอียงนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้สร้างใหม่นะครับเพราะเป็นของเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูว่าท่อเหลี่ยมๆนี้คือท่ออะไรกันแน่ไปดูเลยครับ
กระถางที่มองเห็นเหมือนเป็นกระถางของทำด้วยจากอิฐมอญนะครับแท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับเป็นกระถางที่หล่อปูนซีเมนต์นะครับ ทั้งแท่งนะครับแล้วก็เอาสีปูนนะครับ มาทาครับให้คล้ายกับกลายเป็น อิฐมอญทำเป็นกระถางครับ
แม่เข้าใจหลอกตาชาวบ้านเขานะครับ คิดว่าเป็น อิฐมอนที่ไหนได้เป็นอิฐหล่อแล้วก็ทาสีให้เนียนมางั้นเหอะ ตลอดระยะทางนี้ก็น่าจะเป็นร้อยเป็นพันท่อร้อยพันกระถางเยอะนะครับแม่ก็ดูไปก็สวยงามดีมั้งครับแต่ก็แม่อย่าหลอกเลยครับ
โครงการขุดลอกคูคลองขั้นที่1ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเริ่มต้นจาก วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรครับไปจนถึง นู่นนะครับโรงเรียนหอวังครับหรือใกล้ๆก็ที่นี่ครับโรงเรียนการบินไทยครับ
บริเวณด้านหน้า ริมรั้ว วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรก็ค่อนข้างจะทำเสร็จเรียบร้อยดีแล้วครับโดยเฉพาะกระถางและก็ทางปั่นรถจักรยานส่วนอื่นก็ยังไม่เสร็จนะครับถ้าเทียบกันแล้วก็บอกว่า 20-30% เท่านั้นเองทางเท้าก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็รออีกสักระยะครับคงจะเสร็จสมบูรณ์ครบ 100% เดี๋ยวไปดูทางอื่นต่อครับ
ขั้นตอนที่3ของเรียบร้อยริมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเริ่มต้นที่ตลาดสี่มุมเมืองครับ
ก็ผมคิดว่าเพื่อนๆที่ผ่านตลาดสี่มุมเมืองรังสิตจะข้ามคลองนู่นไปฟิวเจอร์พาร์คครับคงจะแอบสงสัยมันนานหลายปีเหมือนกันก็คงตั้งแต่ปี 2562 นั่นแหละครับว่าเอ๊ะที่เกาะกลางถนนเชื่อมระหว่างทางด่วนกับทางคู่ขนานเขาทำอะไรกันแน่มีแผ่นมีเจาะแผ่นคอนกรีตเต็มไปหมดแต่เพื่อนๆคงจะไม่มีโอกาสลงมาดูว่าเขาเจาะอะไรเหมือนผมนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะขับรถผ่านเขาทำเป็นท่อเป็นถังเป็นแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่วาง สอบถามบอกว่า จะเห็นเจ้าหน้าที่มาทำตอนช่วงกลางคืนครับเขาก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ทราบว่าน่าจะเป็นทางเชื่อมระบายน้ำเดี๋ยวจะเห็น ประตูระบายน้ำนะครับว่าเชื่อมกันอย่างไรและที่เห็นนี่คือสะพานที่อยู่ด้านหน้า ตรงแมคโครนะฮะตรงแมคโครที่เดินลอดได้นะฮะเดี๋ยวจะเห็นว่าผมก็ลองชงโงกลอดไปเหมือนกันเนี่ยตรงนี้แหละครับว่าดิน ลอดออกไปจากฝั่งของตลาด แมคโครสี่มุมเมืองไปนู่นไปฝั่งทางนู้นก็ไปเซียร์รังสิตแล้วครับนี่ฮะกำลังลงไปดูครับว่า ลอดไปอย่างไรเดี๋ยวไปดูให้ดูนะครับว่า มันรกสกปรกแค่ไหนแต่ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับเพราะข้างล่างน้ำกระชอกไหลไปหมดแล้ว เลยทำให้บรรยากาศตรงนี้คนงานคนเดินทางผ่านทางเท้าเนี่ยกำลังลงมาแล้วครับอ้าวเดี๋ยวแป๊บเดียวโผล่มาแล้วแต่แหงมก็ลงไปพิสูจน์เหมือนกันแต่แหงมก็โผล่มาเหมือนกันนี่แหละครับเป็นบรรยากาศของการเจาะท่อลอด และการทำทางขั้นที่3นะครับขั้นที่1คือขั้นจากนู่นนะครับจากดินแดงนะครับขั้นที่2ก็บริเวณ วิภาวดีรังสิตก็ตรงรามาก็ได้นะขั้นที่3ตรงนี้ครับผมก็งงกันนะครับตอนแรกก็ไม่น่าเชื่อว่า 2 3 จะเชื่อมกันได้ จริงๆก็ 1 2 3 ก็เชื่อมกันตลอดระยะทางเลยครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะสร้างช้าที่สุดนะครับ ไม่มีป้ายของหน่วยงานไหนบอกเลยครับว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบก่อสร้างวันไหนถึงวันไหน เพราะสร้างมานานเหลือเกิน เห็นป้ายอยู่ที่เดียวแหละปี 62 อันนี้ปี 66 แล้ว 62 63 64 65 66 นี่จะทะลุ 67 68 หรือเปล่ามิทราบได้ เพราะว่าคนงานสร้างน้อยเหลือเกินนี่ฮะแผ่นคอนกรีตที่ผมกำลังพูดถึงครับแผ่นคอนกรีตนี้ไปเชื่อมกับประตูน้ำนะ ประตูน้ำรังสิตที่ปิดเปิดเพื่อเป็น กันท่อไม่ให้ไหลเข้า ไหลผ่านไหลออกเข้าไปยังตลาดแมคโครตลาดสี่มุมเมือง หรือว่าระบายออกที่ผมมองเห็นอยู่เป็นน้ำกำลังระบายออกนะครับ เป็นคลองลำตะคองนี่ฮะ ระบายออกจากตลาดสี่มุมเมืองฝั่งสี่มุมเมืองนะครับ มายังฝั่งของ เรียกว่า เสียรังสิตแล้วกันนะครับง่ายๆเนี่ยครับนู่นนะครับเห็นเดี๋ยวจะมองเห็นประตูน้ำซึ่งเป็นประตูน้ำปิดเปิดนี่ฮะข้างๆกับโรงพยาบาลนั่นแหละครับนะฉากจะไปนิดหน่อยก็เป็นชลประทานครับเจ้านาย
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน